ของมันต้องมีในรถ SUZUKI JIMNY สวัสดีครับผม WillyMirage ครับวันนี้มาพบกับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำสำหรับรถ SUZUKI JIMNY ครับหน้าจอที่มีความคมชัดระดับ ทู เค ครับมาพร้อมกับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ audison คู่หน้าและคู่หลังครับและ sub box ALPINE เอส แปดร้อย ครับ sub เทพพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับงานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียวและสุดยอดลำโพงเสียงใส audison ที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับมาพร้อมกับ DAMP Mercury Gold ที่ประตูครับแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับในส่วนของลำโพงเก่าครับนี่ครับโครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับแม่เหล็กเล็กนิดเดียวเองครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับครับในส่วนของลำโพงคู่หลังของรถรุ่นนี้ครับของเดิมจะไม่มีลำโพงมาครับเราจะใช้เป็นลำโพง audison เอ พี เอ็กซ์ สี่ ครับติดตั้งเข้าไปครับซ่อนในผนังด้านข้างเดิมครับพร้อมทำฐานจับอย่างดีเลยครับและ damp ด้วย DAMP Mercury Gold จากรัสเซียเลยครับงานแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับครับและ sub box ALPINE เอส แปดร้อย ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ sub ที่พลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับโอเคครับเดี๋ยวตามไปชมมันต่อครับครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับหน้าจอ Android ตรงรุ่นสุดล้ำในรถ SUZUKI JIMNY คันนี้ครับกับหน้าจอ Android สเปคเทพ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับหน้าจอที่มีความคมชัดระดับ ทู เค ครับมาพร้อมเฟรมหน้าต่างสวยงามครับงานเข้ารูปเนี้ยบนิ่งครับสามารถใช้งานอย่าง YouTube Netflix ทีวีออนไลน์หรือ Google Maps ได้เลยครับเดี๋ยวไปรับชม YouTube กันครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้รับชมมากมายครับเดี๋ยวเราเข้าชมสั้นครับ YouTube ครับภาพคมชัดสีสดใสครับ
I can love you, love you, love you if you were my girl. And they read your Cinderella,
Android ตรงรุ่น SUZUKI JIMNY ครับ
you hope it will come true. That one day your Prince Charming will come rescue you. You're like romantic movies and never will forget
คันนี้มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใส audison ครับ
Romeo kissed
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
And all this time that you've been waiting,
มิติเสียงสุดยอดครับ
you don't have to wait no more. I can love you like that.
โอ้
I would make
สวยงาม ครับ
Move heaven and earth. If you were my girl, I would give you
ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
be all that you need. Show you your everything that's precious to me. If you give me a chance,
และนอกจากนี้ครับยังสามารถใช้งานอย่าง Google Maps ได้ด้วยครับ
I can love you like that.
ไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ แล้วยังมีระบบ พี ไอ พี ด้วยครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ ซ้ายดูหนังขวาแผนที่ครับ
If you want tenderness, I got tenderness, and I see through to the heart of you.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
If you want a man who will understand.
ในส่วนของกล้องมองหลังครับก็สามารถใช้งานได้ด้วยครับ ช่วยในการเข้าจอดครับสะดวกสบายครับ พอคืนเกียร์กลับมาหน้าเดิมครับ
I can love you, love you. I can love you like that. I would make you my world.
สุดยอดมากๆครับ
You were my girl. If you were my I would give you.
โอเคครับก็จบเป็นเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับของมันต้องมีจริงๆครับสำหรับรถ SUZUKI JIMNY คันนี้ครับท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดคุณภาพแบบนี้ครับติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage ออโต้ทุกสาขาครับตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี่เลยครับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ